สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง JC คาวินะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับเกี่ยวกับสะเก็ดดาวนะครับหรือว่า Tektite นะครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าอุกามณี หรือนะครับแก้วข้าวสะเก็ดดาวเหล็กไหลต่างดาว คดบวกพลอยจันทคาตหยดน้ำฟ้านะครับ อุลกามณีนะครับที่พบมักจะเป็นเนื้อแก้วคล้ายนิลนะครับ บางชิ้นมีเนื้อใสๆสีน้ำตาล บางชิ้นก็มีเนื้อโป่งแสงสีเขียว ผิวจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เป็นหลุมเล็กๆ โดยรอบนะครับลักษณะสันฐานจะมีรูปร่างไม่แน่นอนนะครับ ก้อนกลมๆยาวแบนแท่งกลมยาวเหมือนลูกบอลนะครับ รูปดัมเบลนะครับ เป็นเศษชิ้นส่วนรูปแบบต่างๆนะครับ ตำนานนะครับเกี่ยวกับสะเก็ดดาวที่มีความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณมานะครับ คนสมัยก่อนนั้นมีความเชื่อว่าอุกามณีหรือว่าสะเก็ดดาวนั้น เป็นวัตถุอาถรรพ์ตามธรรมชาติครับ มีพลังในตัวในด้านกันไฟ คนสมัยก่อนนั้นนิยมมาทำมาวางบนโต๊ะหมู่บูชาเพื่อทำการบูชากราบไหว้นะครับ หรือเพื่อป้องกันไฟและอัคคีภัย เหตุผลที่ว่าสะเก็ดดาวนั้นทนต่อการเสียดสีการลุกไหม้รุนแรงก่อนตกลงมาบนพื้นโลกนะครับ จึงเชื่อว่ามีพลังงานทนไฟในตัวของมันเอง จึงนำมาบูชาเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลป้องกันไฟและอัคคีภัยนะครับ ทางช่อง JC คาฟี่ครับ เราก็ได้นำสะเก็ดดาวตกหรือว่า Tektite นะครับ มาแกะสลักเป็นงานหัตถศิลป์ งานแกะสลักเป็นองค์มหาเทพ องค์พระพุทธรูปต่างๆ และงานแกะสลักอื่นๆนะครับ ตามสั่ง การนำมาแกะสลักนั้นสะเก็ดดาว ดูข้างนอกครับค่อนข้างจะเนื้อแข็งนะครับ เนื้อหยาบเนื้อแข็งมาก แต่พอเราเปิดเนื้อผิวแล้วข้างในเปราะบางมากครับ เป็นเนื้อแก้วใสๆ ออกสีดำๆเขียวๆนะครับ เป็นเนื้อโปร่งแสง เนื้อนั้นจะเหมือนแก้วมากนะครับผม การแกะสลักนั้นเราต้องใช้ความปราณีตนะครับ แกะอย่างความระมัดระวัง เพราะข้างในค่อนข้างเปราะบางแตกง่าย จึงต้องระวังในการนำแกะสลัก วันนี้นะครับ ผมก็นำผลงานที่แกะสลักเสร็จแล้วมาให้ชมกันเป็นองค์พระพิฆเนศและเป็นเครื่องประดับต่างๆ เป็นแหวนสวมใส่นะครับ ที่ทำมาจากตัวเรือนเงิน และแกะเป็นองค์พระพิฆเนศหลากหลายปางนะครับ เดี๋ยวในวันต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอคลิปการแกะสลักสะเก็ดดาวมาให้เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง JC คาวิ่งครับ ได้ติดตามผลงานเกี่ยวกับงานแกะสลักของเรานะครับสะเก็ดดาวนั้นเรานำมานั้น เราได้มาจากแหล่งที่มา ก็มีแหล่งที่มานะครับ เราก็สืบเสาะหามาจนได้ แล้วก็มาแกะสลักนั้น ท่านใดสนใจอยากจะสั่งแกะ หรือว่าอยากจะได้สะเก็ดดาวเป็นก้อนๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านวันเจริญพุทธศิลป์ครับ ร้านวันเจริญโอท็อปนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับงานแกะสลักสะเก็ดดาวนะครับ สนใจสอบถามขอความรู้ได้นะครับ เกี่ยวกับแกะสลัก หรือว่าต้องการให้เราขึ้นงานชิ้นงานแบบไหน ก็สั่งเราได้นะครับผมสำหรับนี้ก็ขอเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง JC Carving นะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอเกี่ยวกับงานแกะสลัก รูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานช่อง JC Carving สวัสดีครับ